เรื่องผีผี เรื่องกะลาตาผี ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนความร้ายกาจของศรีวันเพ็ญ น้องอยากนอนพักเจ้าค่ะ อย่ากวน เป็นคำสั่งเฉียบขาดที่หลวงราชศักดิ์จำต้องล่าถอยห่างออกมาโดยเร็วที่สุด เขาไม่กล้ารบกวนแม้แต่น้อย ด้วยเกรงว่าจะไม่ได้เชยชื่นกับหญิงคนงาม ร่างใหญ่ได้แต่นั่งมองภริยาคนที่สองด้วยความเสน่หา รักคนแปลกใจเมื่อรู้ว่าศรีวันเพ็ญไม่นอนกลางคืนแต่งีบหลับในเวลากลางวัน เป็นการหลับแค่เพียงชั่วครู่และสะดุ้งตื่นขึ้นมา นางเหลียวมองรอบตัวด้วยสีหน้าหวาดผวาและการอดนอนเป็นเวลานานๆติดกันหลายคืนทำให้ขอบตาดำคล้ำเห็นได้อย่างชัดเจน เวลานี้ไม่ว่าศรีวันเพ็ญจะอยู่ในสภาพไหน แต่หลวงราชศักดิ์ก็มีแต่ความเสน่หาจนสุดหัวใจ วันนี้ทั้งวันเขาไม่ทำอะไรนอกจากนั่งเฝ้าดูการหลับนอนของนาง ความรักหนักอกจนสุดจะทน เขาถึงกับคลานเข้าหา แล้วจุมพิตไปตามเรือนร่างผอมบาง ไม่เว้นแม้แต่เบื้องล่าง และศรีวันเพ็ญรับรู้โดยตลอด นางได้แต่ยิ้มด้วยความสะใจ ในที่สุดนางก็ทำให้ผู้ชายที่เคยกดขี่ข่มเหงได้มาหมอบแทบเท้า เหมือนกับลูกแมวเชื่องๆตัวหนึ่ง ศรีวันเพ็ญรู้แล้วว่า ทุกอย่างในที่นี้ตกอยู่ในมือของตัวเอง เพียงแค่รอเวลาล้างแค้นให้สะสมกับความเจ็บปวดที่นางเคยได้รับ แม้ว่าเป็นการหลับในเวลากลางวัน แต่ศรีวันเพ็ญรู้ดีว่ามันเป็นการหลับที่ไม่สนิท เหมือนมีอะไรบางอย่างมารัดบีบตรงขมับ จนเกิดอาการร้อนรุ่ม เจ็บปวดจนต้องกรีดร้องออกมาสุดเสียง โอ๊ย ปวด ปวด สองมือของนางขยำดึงทึงลงบนเส้นผมดำขลับจนยุ่งเหยิงเป็นกระเซิง หลวงราชศักดิ์ได้ยินดังนั้น เขาตกใจรีบผวาเข้าหาด้วยความเป็นห่วง น้องศรีวันเพ็ญของพี่ เจ้าเป็นอันใด เจ้าเจ็บปวดตรงไหน ยายถึงดึงเส้นผมเยี่ยงนี้เล่า น้ำเสียงละล่ำละลักด้วยความเป็นห่วง ลำแขนแข็งแรงสอดเข้ารัดตรงเอวคอดกิ่วแล้วดึงร่างแบบบางเข้าหาตัวศรีวันเพ็ญปวดขมับอย่างหนักเมื่อหลวงราชศักดิ์เข้ามานัวเนียและชิดใกล้อย่างนี้นางเกิดอาการรำคาญจนสุดจะทนจึงผลักร่างหนาใหญ่ออกจากตัวจนเต็มแรงหลวงราชศักดิ์กระเด็นจนก้นจ้ำเบ้า ปล่อยน้องรำคาญคนปวดหัวจวนระเบิดอยู่แล้วยังมาลัดอยู่ได้ หลวงราชศักดิ์ไม่มีอาการโกรธเคืองแม้แต่น้อยเลยตรงกันข้ามเขาปราดเข้าหาอีกครั้งพี่เป็นห่วงน้องศรีวันเพ็ญนี่นาเกรงว่าจะได้รับอันตรายพี่จักให้เจ้าพนมไปตามหมอมารักษาดีไหมเล่า ด้วยฤทธิ์ของกะลาตาผีที่ศรีวันเพ็ญแขวนเอาไว้กับคอและข้อมือทำให้หลวงราชศักดิ์ทำทุกอย่างเพื่อให้ภริยาคนรองมีความสุขคำพูดบางคำบ่าวไพร่ได้ยินแล้วก็ใจหายไม่คิดว่าหลวงราชศักดิ์เป็นไปได้ถึงเพียงนี้ งั้นก็ให้ไปตามมาไวๆก่อนที่น้องจะตายดับไปเสียก่อนโอ้โห ได้จ้าได้จ้าน้องสุดที่รักของพี่เฮ้ยผู้ใดอยู่หน้าห้องข้าจงไปเรียกเจ้าพนมมาหาข้าบัดเดี๋ยวนี้เลยนะหลวงราชศักดิ์ตะโกนเรียกหาบ่าวไพร่เสียงดังโดยไม่ยอมเปิดประตูออกมานอกห้องแต่ก็ไม่มีเสียงขานรับเพราะบ่าวหวาดกลัวต่อความร้ายกาจของศรีวันเพ็ญมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่อารมณ์ของนางที่ขึ้นขึ้นลงลง เมื่อรอนานจนไม่มีวี่แววว่าพนมจะเข้ามาหาและเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของศรีวันเพ็ญก็ดังขึ้นจนหลวงราชศักดิ์มีความรู้สึกว่าเขาทนไม่ได้แล้วจึงเปิดประตูออกมาโดยเร็ว ชี้ชาอ้ายอีบ่าวไพร่เรือนนี้มันพากันไปมุดหัวอยู่ที่ใดกันวะถึงครานายเรียกใช้กลับไม่เห็นหัวเลี้ยงเสียข้าวสุกแท้ๆหากเจอแล้วก็จักจับให้น้องศรีวันเพ็ญลงหวายซะให้หนักเชียวหลวงราชศักดิ์เดือดดาลเมื่อไม่เห็นบ่าวแม้แต่คนเดียวเขาเดินกระแทกเท้าลงจากบันไดจนเกิดเสียงดังปังปังและเป็นคราวเคราะห์ของจันนางกำลังเก็บใบตำลึงข้างรั้วถึงกับสะดุ้งสุดตัวเมื่อถูกฟาดด้วยก้านมะยมลงกลางหลังเต็มแรงนางเจ็บปลาบจนน้ำตาเล็ดร่างทรุดลงไปกองที่พื้นคุณหลวงเจ้าขาเฆี่ยนบ่าวด้วยเหตุใดเจ้าคะเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเจ็บปวดและน้อยใจของเมียบ่าวนั้นไม่อาจทำให้จิตสำนึกแห่งความดีของหลวงราชศักดิ์กลับคืนมาได้เลย ตรงกันข้ามเขาส่งเสียงตวาดหนัก ดังยิ่งกว่าเดิมเสียอีก บ่าวไพร่พากันกลัวจนหัวหด นางไพร่ เอ็งริเผยอหน้ามาต่อปากต่อคำกับข้าเชียวหรือ ด้วยดวงตาที่ดุดัน จันกลัวจนแข้งขาสั่น รู้แล้วว่าหลวงราชศักดิ์เปลี่ยนไป เขาโกรธอย่างไร้เหตุผล ไม่ได้เจ้าค่ะ บ่าวไม่บังอาจ งั้นเองก็มานี่เลย ให้น้องศรีวันเพ็ญตัดสินความเสียว่าจะทำอันใดกับผู้ที่ดื้อด้านเยี่ยงเจ้า มือใหญ่ดึงแขนเมียบ่าวเต็มแรง แล้วลากขึ้นบันได จันเจ็บปวดจนสุดจะทน นางร้องสุดเสียง แล้วรีบขยับตามขึ้นไป ถ้ารู้ว่าหากตรึงร่างอยู่กับที่ คงจะเจ็บมากกว่านี้ เสียงร้องของจันดังไปถึงห้องของจรวย เวลานั้นนวลจิต พยายามระงับความเศร้าต่อการกระทำของหลวงราชศักดิ์ด้วยการนั่งสมาธิ แต่เสียงร้องของจันทำให้ใจไม่สงบจนต้องลุกขึ้นยืน เสียงนางจันมันร้อง หญิงงามกล่าวแก่ญาติผู้พี่ ซึ่งกำลังเปิดประตูออกมาดูด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับจันกันแน่ เสียงอึงปานนั้นคงเจ็บหนัก มันเป็นอันใดหนอ คุณพระ นั่นนางจันมันถูกคุณหลวงลากขึ้นบันไดมาแล้ว จรวยอุทานด้วยความตกใจ ที่เห็นความโหดร้ายของน้องเขย หลังจากเขาแสดงต่อเมียบ่าว อย่างไร้ความปราณี นวลจิตเองก็ผวามาดูเช่นกัน ฮ่าคุณพี่ ทำไมถึงโหดร้ายเยี่ยงนี้ ไปเถิดพี่จรวย ไปช่วยนางจันมันก่อน จะขาดใจเสียก่อน สองหญิงสกุลสูง จูงมือกันเข้าไปหาหลวงราชศักดิ์ บัดนี้ใบหน้าเหี้ยมโหดผิดมนุษย์ เมื่อเขาปล่อยมือจากแขนของเมียบ่าว ก็ได้ส่งเสียงเรียกศรีวันเพ็ญ ด้วยเสียงอ่อนเสียงหวาน ไม่ใส่ใจว่ามีนวลจิตที่มองดูด้วยความชอกช้ำใจ น้องศรีวันเพ็ญจ๋า พี่เอานางบ่าวหูดับมาให้น้องลงโทษแล้ว น้องจักทำอันใดกับมัน ก็เชิญเถิดจ้า ประตูห้องยังไม่เปิด นวลจิตจึงปลัดเข้าหาสามีด้วยความกังขา คุณพี่ นางจันมันทำผิดอันใด ทำไมต้องลงโทษมันด้วยเจ้าคะ หลวงราชศักดิ์ปลายตามองเมียเอกอย่างเสียไม่ได้ นวลจิตเจ็บไปทั้งสวง รู้ว่าสามีสิ้นรักในตัวของนางแล้ว ไม่ใช่เรื่องของเจ้า อย่าแซ คุณพี่ คุณหลวง ทั้งนวลจิตและจรวยต่างตกใจเมื่อได้ยินคำหยาบคาย จากปากของชายชาติทหาร ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาหลวงราชศักดิ์ไม่เคยทำให้นวลจิตได้รับความเจ็บปวด ด้วยคำพูดเยี่ยงนี้เลย และครั้งนี้เจ็บปวดยิ่งกว่าถูกโบย ด้วยหวายเป็นร้อยครั้ง น้ำตาอุ่นๆไหลราดลดแก้มนวล จรวยเข้ามากอดน้องสาว เอาไว้ด้วยความสงสาร ก่อนจะมีการต่อปากต่อคำประตูห้องเปิดผางออกโดยเร็ว จันสะดุ้งสุดตัวรู้ว่าอันตรายกำลังจะเกิดขึ้นแก่ตนคุณนวลจิตช่วยบ่าวด้วยเจ้าค่ะจันร้องขอความช่วยเหลือด้วยเนื้อตัวสั่นเทา และมองศรีวันเพ็ญในชุดสวยของนวลจิตบัดนี้นางยืนตาขวางผมเผ้ายุ่งเหยิงนางน่าเกลียดไม่ชวนมอง แต่ในสายตาของหลวงราชศักดิ์เห็นว่าสวยประดุจเทพธิดาซึ่งอยู่บนสวงสวรรค์เขาจึงเข้าไปหาแล้วโอบกอดด้วยความเสน่หาน้องศรีวันเพ็ญของพี่ออกมาแล้วหรือจ๊ะศรีวันเพ็ญหาได้ใส่ใจต่อคำหวานของหลวงราชศักดิ์ไม่นางปลายตามองนวลจิตจะรวยแล้วจิกสายตามองร่างหมอบคุดคู้ของจันด้วยความเกลียดชังคงเป็นนางนี่สินะที่คุณพี่เรียกแล้วไม่ยอมออกมาใช่แล้วจ้าน้องศรีวันเพ็ญของพี่หลวงราชศักดิ์รับลูกอย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ยจันถึงกับตัวสั่นงันงก จึงร้องขอความเมตตาจากผู้ที่เคยกดขี่เอาไว้ในครัว บ่าวไม่ได้ยินเจ้าค่ะ บ่าวเก็บยอดตำลึงอยู่ที่ริมรั้วโน่นสิ้นคำเมียบ่าวตกกระป๋องศรีวันเพ็ญตวาดแหวจนแสบแก้วหู ใครสั่งให้เอ็งเอ่ยหน่อยแน่ลี่เถียงนายหรือคุณพี่ไปเอาหวายมา น้องจักโบยมันให้เข็ดหลาบจากไม่เป็นเยี่ยงอย่างแก่บ่าวผู้อื่นหญิงผู้ไร้หัวใจปราณีถลันเข้าทำร้ายจันเต็มแรงจนหน้าผงะหงาย จันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่เพียงพอแก่ความแค้นที่สุมอยู่ในอกศรีวันเพ็ญจึงทำร้ายบ่าวผู้ต่ำต้อยติดติดกันหลายครั้ง นวลจิตทนดูไม่ไหวจึงร้องห้ามเสียงดัง เหลงหยุดเถิดนะอย่าทำมันพอแล้วศรีวันเพ็ญชะงักมือผลักร่างจันเต็มแรงจนลงไปนอนกับพื้นกระดาน จันถึงกับแน่นิ่งไปจะรวยก้มลงไปเขย่าเนื้อตัวด้วยความเวทนานางจันนางจัน น้องนวลจิตมันสลบไปแล้วเฮ้ยใครก็ได้ช่วยพานางจันไปใส่ยาเร็วจะรวยตกใจเมื่อเห็นว่าจันมีอาการหนักและมีบาดแผลแตกยับที่หน้าผากรวมทั้งปากและใบหน้าจึงเรียกบ่าวมาพาร่างไร้สติของจันออกไปดูแลแต่ศรีวันเพ็ญกลับขึงตาใส่ตวาดด้วยเสียงหลงหยุดนะห้ามผู้ใดมาช่วยมันหากนางจันไม่พื้นล่ะก็ปล่อยให้มันตายตรงนี้ล่ะแกก็เหมือนกันนางจรวยมีสิทธิ์อันใดเรียกใช้บ่าวของข้าทั้งนวลจิตและจรวย ตกใจเป็นอย่างยิ่งไม่คิดว่าศรีวันเพ็ญจะลุแก่อำนาจจนลืมกำพืชของตนเอง เหลงนี่พี่จะรวยพี่สาวของฉันนะมีสิทธิ์เป็นเจ้านายของบ่าวในเรือนนี้เทียบเท่ากับฉันนะเจ้าจักพูดจักทำอันใดเกรงใจกันบ้างสิ นวลจิตสุดทนต่อความเลวร้ายของศรีวันเพ็ญที่แสดงต่อจันและไร้ความเคารพในตัวจรวย นางจึงต่อว่าเพื่อให้ศรีวันเพ็ญสำนึกว่ากระทำการไม่ถูกต้อง แต่หญิงบ้าอำนาจและไร้ความปราณี มีความทะเยอทะยานสูง จึงไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ นางจ้องมองนวลจิตจนเนื้อตัวแทบมอดไหม้ ใครเหลง คุณพี่ได้กล่าวแก่บ่าวไพร่บนเรือนนี้แล้วว่า ฉันชื่อศรีวันเพ็ญไม่ใช่เหลง หากว่าเจ้ายังเรียกชื่อเดิมอีก ก็คงต้องขัดใจกันละ อุ๊ย นางคางคกขึ้นวอ จรวยทนไม่ได้อีกแล้ว ต่อวาจาสามหาวของศรีวันเพ็ญ จรวยโกรธจนตัวสั่น ปราดเข้าหาแล้วยืนประจันหน้า เตรียมพร้อมทุกอย่าง หากว่ามีเหตุร้ายแรง หลวงราชศักดิ์เห็นดังนั้น จึงถลันเข้ามาแทรก แล้วตวาดจรวย ด้วยเสียงดัง เขาสิ้นความเคารพนับถือนางอีกต่อไป หยุดนะนางจรวย เองมันก็เป็นแค่เพียงผู้อาศัยอยู่ในเรือนนี้เท่านั้น หากต้องการอยู่ที่นี่ล่ะก็จงเชื่อฟังน้องศรีวันเพ็ญ ไม่เช่นนั้นก็เชิญไปอยู่ที่ใดก็ไป เมื่อถูกไล่ซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้ จรวยสะดุ้งจนหน้าถอดสี นางอับอายจนสุดทน ผู้ดีมีสกุลอย่างเธอ ไม่เคยมีใครมาไล่ชี้หน้า เหมือนเป็นผู้ไร้ค่าเช่นนี้ น้ำตาพลันทะลักออกมาอย่างท่วมท้น คุณหลวงไล่พี่หรือ ใช่ เจ้าของเรือนเขาไล่แล้ว เจ้ายังหน้าด้านอยู่อีก ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เรียกตนเองว่าผู้ดีจากไร้ยางอายเยี่ยงนี้ ศรีวันเพ็ญส่งเสียงแปร่นแทรกขึ้นมา ด่าว่าจะรวยด้วยความเกลียดชัง นวลจิตทนไม่ได้อีกต่อไป ที่เห็นภริยาใหม่ของสามี ใช้คำเถื่อนถอย จึงออกโรงปกป้อง ไม่ให้ศรีวันเพ็ญกำเริบมากกว่านี้ เชื่อว่าหลวงราชศักดิ์คงมีเมตตาธรรมแก่นางบ้าง ศรีวันเพ็ญในเมื่อคุณพี่ให้อำนาจหล่อนเทียบเท่ากับฉัน น่าจะใช้ให้ถูก ไม่ใช่ว่าจักตบตีหรือไล่ใครตามอำเภอใจเยี่ยงนี้ เป็นนายคนมันต้องมีคุณธรรมประจำใจ หากว่าเป็นผู้มีความคิดจะต้องหยุดตรองต่อคำพูดในการวางตัว แต่ศรีวันเพ็ญทนไม่ได้ นางร้องกรีดกรีดด่าว่าให้นางอับอาย คุณพี่จักทำเยี่ยงไร นางเมียผู้ดีของพี่มันด่าน้องเจ็บแสบปานนี้ เห็นทีจักอยู่ร่วมชายคาเดียวกันไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ ศรีวันเพ็ญเข้าไปกอดแขนหลวงราชศักดิ์แล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น เรียกร้องความสงสาร หลวงราชศักดิ์ซึ่งตกอยู่ในอำนาจเสน่หา จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ไม่ว่าศรีวันเพ็ญจะพูดอย่างไร ก็เชื่อไปหมด จึงเป็นเดือดเป็นแค้น แทนภริยาคนใหม่ เขาชี้หน้านวลจิตทันที นวลจิตเจ้าก็เป็นผู้ใหญ่กว่าน้องศรีวันเพ็ญจากพูดสิ่งใดก็ควรให้เด็กเคารพบ้านนี่หรือผู้ดีเฮ้อคิดผิดซะจริงที่แต่งกับเจ้าเสมือนถูกน้ำโกรธสาดซัดใส่ร่าง ความเจ็บปวดแสบร้อนที่ได้รับมันกัดกร่อนกระเทาะจนถึงหัวใจร่างอรชรทรุดฮวบลงกับพื้นนางร่ำไห้ด้วยความเสียใจต่อคำพูดดูถูกของสามีนวลจิตไม่เชื่อเลยว่าหลวงราชศักดิ์จะเปลี่ยนไปได้ถึงเพียงนี้สายตาที่มองมานั้นไม่เหลือเยื่อใยของความรักแม้แต่น้อยคุณพี่ทำไมว่าน้องเยี่ยงนี้เล่าน้องทำผิดอันใดลือแม้ว่าร้องไห้จนน้ำตาแทบจะเป็นสายเลือดหลวงราชศักดิ์หาได้ใส่ใจไม่เขากลับกอดรัดศรีวันเพ็ญจนแนบแน่นฝ่ายผู้หญิงก็ร้ายไม่ใช่เล่นเชิดหน้าขึ้นสูงและแบะปากเย้ยหยันต่อความทุกข์ของผู้อื่นเมื่อรู้ว่ากุมหัวใจของชายชาติทหารเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวจากนั้นหันมาชะอ้อนออเซาะด้วยเสียงสั่นกระเส่าคุณพี่เจ้าขาน้องรำคาญแม่ผู้นี้เสียจริงเรือนนี้ยังไม่มีคนตายนะเจ้าคะหญิงคนซามคุกใบหน้างามลงกับอกกว้างแล้วเกลือกกลิ้งไปมาหลวงราชศักดิ์เชยคางมนขึ้นสูงแล้วบรรจงจุ่มพิษลงบนแก้มอย่างไม่อายผีสางเทวดา จรวยถึงกับสะดุ้งแล้วเมินหน้าหนีด้วยความรังเกียจในเมื่อน้องรำคาญจากทำอันใดก็สุดแท้แต่น้องเถิดพี่ตามใจน้องทุกอย่างงั้นน้องไม่เกรงใจแล้วนะเจ้าคะ น้องเห็นว่าแม่นวลจิตเป็นเมียคุณพี่ดอกนะไม่อยากทำอันใดให้เป็นที่ครหาศรีวันเพ็ญทำเหมือนมีเมตตาต่อผู้ร่วมสามีเดียวกัน ซึ่งความจริงแล้วศรีวันเพ็ญต้องการกลั่นแกล้งเพื่อความสะใจของตัวเอง จึงได้แต่เขม้นมองนวลจิตด้วยดวงตากล้าวแกร่ง แม่นวลจิตหากว่าหล่อนต่อปากต่อคำกับฉันอีกคราละก็ เป็นต้องคุยกันใหม่วันนี้เลิกแล้วต่อกันเถิดสิ่งหนึ่งที่ฉันจะขอเอาไว้หากไม่จำเป็นอย่าพบหน้ากันฉันไม่ชอบไปสิอยู่แต่ในห้องของหล่อนอ้อแล้วก็ลากตัวนางขี้ข้านี่ออกไปด้วยนะแล้วให้คนมาเช็ดคราบเลือด อย่าให้เป็นเสนียดแก่เรือนของข้าศรีวันเพ็ญกล่าวจบก็ควงแขนหลวงราชศักดิ์เข้าห้องและปิดประตูเสียงดังปังนวลจิตอ้าปากค้างตกใจจนเกือบช็อกไม่คิดว่าศรีวันเพ็ญโกงเอาเรือนไปเป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวพี่จรวยมันเป็นเจ้าของเรือนแล้วหรือพี่ก็ไม่รู้ดอกนางนี่มันร้ายดังที่พี่เคยบอกน้องเอาไว้ว่ามันเป็นงูพิษฉกกัดเราเมื่อไรก็ได้เห็นไหมเล่ามันแว้งกัดเราแล้วจรวยเครียดแค้นต่อความมักใหญ่ใฝ่สูงของศรีวันเพ็ญเมื่อได้เป็นใหญ่ในเรือนก็เหลิงในอำนาจเหยียบย่ำผู้คนไม่เว้นแต่นวลจิตและตัวเธอ หากไม่เห็นกับตา น้องไม่เชื่อเลยว่ามันจะร้ายกาจเพียงนี้ คุณพี่ก็ช่างกระไร เข้าข้างกันเป็นปี่เป็นขลุ่ย น้องคงทนไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ